สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ผมอยู่ที่ วัดกู้นะครับมากับทางช่องมาวินชาแนลแล้วก็บ่าวเขียด วันนี้เนี่ยผมจะมาขอโชคขอลาภที่ศาลพระนางเรือล่มนะครับแต่วันนี้เนี่ยอยู่ริมอ่า ไอ้นี่ก่อน ตรงแม่น้ำนะครับอืมก็อยู่อยู่ตรงไอ้พระตำหนักนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศในวัดกู้แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยกับพระนางเรือล่มนะครับผมนะเออ นะครับวันนี้ก็บ่าวเขียดเข้ามา นู่น มาวินเข้ามานะครับผมนะไปเอางี้กันเดี๋ยวไปชมคลิปในบรรยากาศแล้วก็พร้อมขอโชคขอลาภที่อ่าพระนางเรือล่มนะครับผมโอเคครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ เอาวินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
คือมอดพี่ฮัน
มื้อนี้นะครับก็ผมกับหนุ่มอาร์มก็จะได้มาขอโชคลาภอยู่วัดกู่นะครับท่านผู้ชมมาถ่ายคลิปนำโชคลาภไปฝากไปตอน
พระนางเรือล่ม แมน
เอฟซี
แมน
ทั้งบ้าน
แมน
สุพจน์นะครับ
วันนี้คือว่าโพหอดพี่
พร้อมได้เบ้าเขียดมื้อนี้มาธุระครับ
เออ
มาธุระกันเลยตั้งใจมา
มาขอโชคความ
มาขอโชคพร้อมบ่ให้เสียเที่ยว
แมน ตัวไอ้จากที่ถามมา มาจะใส่นี่
บ่เสียวมาเพิ่นมาปล่อย
อ๋อมาปล่อยอ่ะ
เอาความผสมพันธุ์อยู่ที่ไหลแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าเพิ่นเป็นเขียดตามทงไฮ่ทงนาแต่ว่ามื้อนี้เสียวมาปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ คืนสู่ธรรมชาติ
คืนสู่ธรรมชาติที่กว้างใหญ่กว่าเก่า
อ๋อ ไปเอาพี่เฮา
นี่นี่นี่บินไป
ไป ไปยัง
ตกเลย
ไป มึงบอกยังก่อน
นี่บินไปยังตกไป
เออตกเลยวันนี้โอ้เบาเบาไทยไหม
เบาเขียดเพิ่นมามามาไทยมากรุงเทพ เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เว้าไทย
เออ
นะครับท่านผู้ชม นกพิราบทั้งหลาย
เงี้ย พูดมันนก นกพิราบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าก็ยังอยู่ในวัดกู้เหมือนเดิมนะครับผมนะมีหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็ มาวินชาแนลกับบ่าวเขียดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือเฮาสิมาขอใส่
ไปหาเจ้าเจ้าแม่พระนางเรือล่ม
เบ้ยป่ะเฮา
อุ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
เอ่อ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยคืออะไร
เยี่ยมเลยคืออะไร
รอ
คืออย่าง
รอ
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 อ๋อ
แค่นึง
รอ
เมาเขียดติดกันยองแต่ไทยเดียวกันนี่เดียวท่านผู้ชม
เออ
เออ
ไปเฮา
ไม่ยอมไม่ยอม
ยาง เขียดเดินมานี่โดนไปนี่
ไม่หรอกนะครับ
มาโดนแล้วปะโอ้
ครับ
เพชรสองสาม
ไปครับ ไปท่านผู้ชมนะครับ โอ้ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับใครอยากจะถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับเข้ามาที่วัดกู้นะครับ อ่าตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผมนะ อ่า ไปท่านผู้ชม นี่เพิ่นมีสถานที่ให้ขอโชคขอลาภพร้อมแต่เราจะไปที่ อ่า พระนางเรือล่มนะครับนะ เดี๋ยว แต่วันนี้เจ้าของไก่จิกเลขยังไม่เห็นมาเลย นะครับ อืม ไป นี่ท่านผู้ชม พระนอนครับผม อืม แต่เราจะไปข้างหลังนะครับผมนะ หลัง การไม่ได้ ไป นะครับท่านผู้ชม หลังเคลียร์กับไอ้เจ้าตูบเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม นี่คือที่พระนางเรือล่มนะครับซึ่งแต่ก่อนผมมาขอโชคขอลาภที่นี่ท่านผู้ชมโอ้ยขอมากลางคืนกะ เออ
ข้างหลังกับวิทยา
แมน
ธาตุที่ใส่อัฐิหรือว่าใส่กระดูก
แมน
ผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ด้านหลังของ ศาลพระนางเรือล่มนะครับ
แมน คนรู้ดิอาวิน เดี๋ยวผมพาเดินบริเวณรอบๆครับผมท่านผู้ชมนะ ตะกี้ตะกอนเนี่ยผมมากลางคืนดิมาถ่ายที่นี่นะท่านผู้ชม
งานว่า
แมน
แต่ก่อนตามอยู่อยู่ปากเกร็ดบ่
แมนแมน
เออแต่ก่อน
แต่ก่อนผมอยู่ปากเกร็ดไง
เว้าไม่คือไม่ประมาณจะปีละ
อืม ก็ตีไปสัก
หกเจ็ดปีแล้ว
ห้าหกปีย้อนหลังแล้ว อ๋ออาวิน
ลุงบามตะกี้มันเคย
สาม
อ่า
อาวินมาไกล
ผมเคยอยู่แถวปากเกร็ดนะครับ
สามศูนย์
ท่านผู้ชม เห็นเลขสามครับ
อืมสามยัง ท่านผู้ชมว่าสามอะไรสามแปดหรือสามศูนย์หรือสามยัง อาวินฟังดีๆไม่ว่าสามมังกลางได้เลย
เออ แมนสามสามแปดก็ได้สามศูนย์ก็ได้
เออ สามแปดก็ได้สามศูนย์ก็ได้เนาะ อ้าว
อันนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
เนี่ย โอ้ท่านผู้ชมดูดูภายในเรือ
นี่คือเป็นไม้พายเลยอ่า
แมน
ไม้พายของพระนางเรือล่ม
แมน
พายไงครับ ไงยาวไปหอดถึงนะครับ
แมน
โอ้สวยครับ ยาวเป็นไม้พาย ที่เห็นเป็นตัวเลขของหันนี่คือเป็น ปลาย เป็นทางด้ามทางด้ามด้ามด้ามไม้ไผ่
โอ้ผมไม่ได้มานานนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขียนแล้ว
นี่โอ้ไม่ไหม
ก็เขียนเป็นตัวไหน เป็นตัวไหน เห็นเลขตัวไหนบ้าง เห็นไป เห็นเลขไปฝาก เอฟ ซี นี่เด้อ มีบ่มีบ่ไหนบ่ นี่
แต่ก่อนผมมาท่านผู้ชมเนาะแรกๆนะก็ยังไม่มีกำแพงตรงนี้นะเพิ่นทำใหม่ก็สวยงามมากๆนะครับผมเนาะ นี่ ท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ
ท่านผู้ชม เบาเขียน
เหมือนเห็นเลขกันท่านผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหรือเปล่า หนึ่งเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชม
เหมือนได้ใครเห็นเป็นแปดหก เหมือนได้ใครเห็นเป็นแปดหกนะ
เจ็ดสองตามนั้น
แปดหก เนี่ยท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นเอา
สี่บอก
จริงๆนี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ใกล้เป็นสี่ห้าเนี่ยที่เห็น
สอง
เออ
ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วน
เดี๋ยวผมดรอปผมดรอปดรอปแสงลงให้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออนี่ ตรงนี้ก็จุดหนึ่งแต่ตรงนี้ก็จุดหนึ่ง ใช่ไหม คือคือมีใครเห็นเห็นตรงกับผมไหม ใครเห็นไหม เอาเอาวิน
เนี่ย เสียงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหยัง ท่านผู้ชม เอาวินได้ยินเสียงปะ เอาวิน
อันนั้นร่น ล่มล่มแตกล่มล่มพัด
นี่มันเป็นลมพัดบ่ท่านผู้ชม
ลูกฟันร่นลง
ลูกปัดลงลงท่านผู้ชม
ยุยุยุดานฟังตรงขามหมดครับ
อือเอาวินเลย ขนลุกเลยเดี๋ยวนะเกี่ยวพ่อมากันนะเขียด เฉยเฉยเขียด โอ้ท่านผู้ชมรูปปั้นตกตกใจไหมมันนึงไหมแต่ยินเสียงเอาวินมัน
ได้ยินเสียงนะว่าหันนึกว่าผู้ใดเอาค้อนมาทุบนะ
อือ
ล่มพัดหรือว่า
โอ้ยขนลุกเลยกูดิ
ตรงนี้เกิดด้วยเหตุผลคนใดบ่ฮู้เด้อครับท่านผู้ชมฮะ
เอาวิน เอาวิน เอาไม่ได้เจอแบบนี้มาโดนเลยดิ ได้ยินเสียงไหม
โอ้ ขนาดเขาอยู่คนละหมองแล้วอ่ะ
เออนี่พี่พี่มองพี่ สงสัยหรือหรือว่ามันค้างไว้มองนี้หรือเปล่า
บ่แน่ใจ
อ๋อนี่
ตกบ่
เพราะว่ายังบ่ทันได้
นี่มา
ย่างมาทางผีเลย
เป็นบ่
อ๋ออ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้
เออหรือว่าลมหรือเปล่าอ่ะลมคือที่มาพัดแห้งเดี๋ยวเอา เอาไม่เอา
อ๋อ นี่แล้ว
เอาบางหันถ้าว่าลมพัดแห้งมันก็ต้องชุดชุดมั้งนะ
แมน
อุ้ยท่านผู้ชม
มีสิ่งบอกอีหยังบ่บอก
อุ้ยเอาวินขนลุกเลยเอาวิน
บอกเหตุมีสิ่งบอกเหตุบ่อามมีสิ่งบอกเหตุ
ขนลุกเลยเขียดเบิ้งใช้เขียด
โคลุกเนาะ
เขียนลูกเขียดขนลุกเงาๆเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เอา
เอาวินขนลุกดีวิน
ลูกไป นี่ครับท่านผู้ชม
อย่างนี้ตุบมันนึงไหม
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งก่อน โอ้ยอาม คือโลนลงแตกจังสิ
เบิ้งเบิ้งฐานกันนะเบิ้งฐานกันนะ
เอ้ามีเจ็ดหานี่อาม เห็นบ่นี่
ใส่
นั่นเจ็ดเจ็ดหาป่ะ
อืม
เจ็ดเจ็ดหาด้วยเนี่ย
เบิ้งบ่ออก
มีสองนำ อามเบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งนะนั่นเห็นป่ะ
เอ๊ะ บ่หูดิ
เห็นป่ะ
เห็นแต่แปด
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีเบิ่งโตไงแล้วเอาเอาอามถือไว้เบิ่งนี่
ด้วย
นี่ครับท่านท่านผู้ชมอ่ะอามพูด สู้มานี่นี่ เจ็ดเจ็ดห้า วันนี้เอาเห็นอยู่นี่เป็นสองแม่นปะ
จำเห็นเป็นจำเห็นเป็นหนึ่งแปด
แม่นปะ โอ้อยู่ข้างพี่
หนึ่งแปด
อามเห็นอยู่ด้านล่างพี่
อืม
อืม ครับอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับท่านผู้ชม
นี่ดีอ่ะนี่นี่ นี่หนึ่งแปดใช่ไหม
อืมนี่ครับท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ลองดูนะครับ เป็นรูปปั้น โลนโล่งแตก
โอ้ตกตกใจเลยว่าหันตุ๊บไปนึงไหม
ต่อหน้าต่อตาผมกับหนุ่มอามนี่ครับท่านผู้ชม
มันเป็นถักเพราะอาวินเป็นถักเพราะ
เนี่ย
เป็นไปได้ที่อาม
ขนลุกเลย
นี่ ขนาดเป้าเขียบผมยังขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
เอา
แต่ว่าผมเห็นเป็นเจ็ดเจ็ดหานุ่มอามเห็นเป็น
ตัวไหน
หนึ่งแปดบ่นุ่มอาม
หนึ่งแปดหนึ่งแปดแล้วมั้งหนึ่งแปดหกแปดอ่ะ
เอาตามนั้นนะครับ
อีนี่จะแปดชัดดิ
อ่าเอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ
มาอาวินนะเขียนคนดูปะ คนลุกยาวได้ปะเขียนว่า โอ้หรือว่ามันอยู่นี่วะอาวิน
อาจจะตั้งอยู่นี่แหละมันนี่ล่มล่ม
ล่มแห้ง
ผ้าสบายสบายตัวนี้อาจจะพัดมาขอบ
โอ้โห ขนลุกเลย
มาขอบ
นี่อาวินอำเห็นเลขอยู่มั้งนี่อาวิน
ล่มแตก
อาวินนี่ อำเห็นคล้ายๆเป็นหกแปดแปดหก นี่ แปดนี่หก ที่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 ไทยท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว
อื
นี่เบิ่งเด้อ
ม
แปดหก
หนุ่มอาร์มเห็นตรงนี้เป็นแปดหก
เป็นแปดหกอีดีอา เนี่ยเห็นปะ อ่านอีดีเห็นปะ นี่
แปด
แปดหกคำว่าแปดหกกับศูนย์หก
ท่านผู้ชม
เห็นปะอาวินอาวินเห็นปะ
ได้ยินแล้วนะครับแปดหกนะครับแปดหกหรือศูนย์หก
อืม
ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนาะ โอ้บางหันตกใจเลยไหมท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ
คอยตกใจเลยบางหันนี่
ที่หัวเรือพระนางเรือล่มนะครับท่านผู้ชม
อืม
ดูปัดเขาเขาเรื่อง
คนลุกเติบเลยท่านผู้ชม หรือว่าลมแห้งกับบ่แมนเด้ถ้าลมแห้งมันคือสิพัด พัดปานนั่นแหม ยังขนลุกอยู่ ไปเดี๋ยวไปขอครับตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมเนาะ ท่านผู้ชมครับก็ได้มาอยู่ในวัดกู้อยู่ก็คือมาขอที่พระนางเรือล่มนะครับขอที่พระนางเรือล่มนะครับนะอย่างคลิปที่แล้วนะไอ้ไข่เนาะ อ่านะครับก็ไปขอโชคขอลาภกัน ก็บ่าวเขียดมันก็ไปขอแต่วันนี้ผมตั้งใจมาที่นี่ด้วย พระนางเรือล่ม นะครับ
แต่ก่อนนี่ฮือฮาดังคักเลยเนาะ
แมน ไอ มีพอใหญ่หนึ่งไหมอาวิน ก่อนผมจะจะเดินมาที่นี่เนาะเพิ่นบอกว่า ผมที่ไปขอโชคขอลาภไอ้เทียมที่เลขถูก อ้างไปได้สูตรเพิ่นมากไหมแม่
อืมเพิ่นวางไหน
เพิ่นบอกว่าให้เอาเทียมที่เนี่ยที่เพิ่นคัดไว้แล้วแม่
อืม
เทียมที่เพิ่นไว้แล้วเราคัดไว้ มาที่นี่พ่อเพิ่นว่าคัดไว้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องขอเงาบ่ดีเพิ่นว่าให้จับมาเสีย
อ๋อบ่ให้เขย่าเฮ็ด
จับแล้วก็จะเอาเอาตั้งไว้แล้วก็ให้มันสิเด้งของมันขึ้นมาเองอ่ะหนึ่งเลย อันนี้คือสูตรใหม่ได้เนี่ยผมก็ไม่รู้เอาลองลองทำตามเพิ่น
โอ้เชื่อว่าได้ยินเพิ่นว่า
เออ
เฮ็ดไปคือคือมีมีผู้เคยมาเฮ็ด
เนียนเฮ็ดกับเขาไหม
เลขเขาดี
เออมาที่นี่เพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าให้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 จับสลับกันนี่แหละ แล้วก็จับปุ๊บแล้วก็วางไปอย่างเงี้ยมันจะเด้งออกไม้หนึ่ง
อืม
เอาลองดูมาพี่เนาะ
ครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นคัดไปเรียบร้อยแล้วอ่าโอ้ คือเนาะพี่เนาะ
คือคือคือ
อ่าลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองสูตร
ต้องรอดูท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นบอกว่าให้เอาเอาวางไว้อย่างวันที่บึ้งแล้วเนี่ยแล้วก็ซับซับซับแล้วก็เพิ่นว่ามันเข้ามาหลายเทียแล้ว เอาเดี๋ยวทีได้เบิ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวทีได้ทีได้มาซ้อมน้ำกัน เอาวินสูตรนี้คือเนาะ
ลองเบิ่งแล้วเพราะว่า
ต้องลองเบิ่งท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเฮ็ดเขา
หามันเข่าคือเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ด เพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละหม้อง มันก็บ่คือกันเนาะ
อืม
เราก็ต้องเอาตามตามที่สถานที่นะที่เพิ่นเคยเฮ็ดเราเลขเขาต้องลองเบิ่งเพิ่นครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องมา สักการะกราบไหว้
ค่ะก็คือ
พระเจ้าสุนันทา
สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มนะครับผมมา มาอาวินบอกข้าวเพิ่นไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ สาธุ มเหสียาชนะปาถังปสิทธิรา โทนะโมพุทธายะปสิทธิสุขัง อนุโมทามิปัญจมัสสะมหาราช ปิยมเหสีปิติภะ พตาสุนันทากุมารียาการกตาทิวังคตามังคระวันทะเนนัสสาโสทิเมโหตุ สัพพทา สาธุสาธุเด้อ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มมณีลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม พร้อมโดยเบ้าเขียดก็ได้เดินทาง มาจากภาคอีสานมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเดินทางมา สักการะกราบไหว้มาขอเพิงบารมีบุญญาธิการมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอคอยความหวัง เพราะทุกคนทุก ที่เพิ่นกำลังมีปัญหาเรื่องสภาวะเศรษฐกิจเรื่องเงินทองเพราะว่าเขาอยากหมากแพงปัญหาน้ำมันแพงเกิดโรคภัยวิบัติต่างๆเมื่อนี้ลูกหลาน ซึ่งได้เป็นสะพานบุญก็สิเชื่อมเอาโชคลาภนี้ไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอคอยให้ได้โชคได้ลาภกัน ทั่วหน้า ก็คือการขอโชคลาภ นำสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาหรือพระนางเรือล่ม ให้โปรดได้เมตตาสงสารลูกหลานที่มาเมื่อนี้ขอให้ได้โชคปังๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือวันที่สิบหกเมษายนนะครับท่านผู้ชมก็ขอได้โปรดให้พระนาง เจ้าสุนันทาหรือพระนางเรือล่มโปรดเมตตาสงสารให้โชคลาภปังๆ ด้วยเถินสาธุ
แต่ว่าบางอันตอนตอนเข้าไปทายมาแรกๆมาท่านผู้ชมได้ยินเสียงตุบแห้งเลยแรกเลยเห็นไหม อ่า
ตุบตัวนี้ไปเป็นเป็น
ตุบเลยเลยท่านผู้ชมอีหลี
เป็นคล้ายๆกับรูปปั้นตกลงแตก
แมนแมนแมนอวิ
อ่ารูปปั้นตกแตก ขออนุญาตไปปักธูปก่อนนะครับ
อ่ะ โอเค แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ มา เดี๋ยวมาดูกัน
นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ จะขอโชคลาภเป็นการเสี่ยงทายธูปแล้วก็ เขย่าเซียมซีนะครับ
นี่ครับ
สถานที่ต่างๆที่ที่พาท่านผู้ชม
อ่ะ มาเบิ้งอาวิน
ไปเบิ่งมาแล้วนะครับ
ครับกล้องมังมา นี่นะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออกล้องอาวินนี่ อ่ะอยู่นี่มีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงศูนย์เพิ่นคัดมาแล้ว หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์ถึงเก้า
อ่า
อ่าศูนย์ถึงเก้า เพราะว่าเพิ่นคัดมาแล้วเพิ่นบอกว่าให้จับจับสลับกันเหมือนที่เรา ทำนั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วก็ นี่ล่างลงแล้วก็แล้วก็ย้อนมันสิ มันจะเองของมันเอง
อืม
นะครับ
อ่ะลองเปิดเป็นสูตรนะครับ
ผมจับไปนะหมายแรกนะครับผมนะ
ออกมาพร้อมกันเลย
ได้มาหมายเลข ศูนย์หกครับผม ศูนย์หก
อืมศูนย์ศูนย์หกครับท่านผู้ชม
ศูนย์หก ครับผม
ออกมาพร้อมกันนะครับศูนย์หก
ศูนย์หกนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อืม ปึ๊บ นั่น
ออกมาอีกสองใหม่
มีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีหนึ่ง
มีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีหนึ่ง
มีเจ็ดมีหนึ่ง
ออกมาตอน
เพื่อนบอกให้ทั้งสี่
ตอนหลังคือเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เอาลองเบิ้ง ถ้าว่าเขาสามโตนะ
อืม
ต้องเฮ็ดแบบนี้ซะแล้วอ่า
นี่ นะครับ
นะครับ
มาลองลองเบิ้งนะครับนะท่านผู้ชม
ลองเบิ้งนะครับผม
เพื่อหาเพิ่นให้สามตัวเพิ่นมักอ่า
แมน
ในการเขย่าเซียมซีในลักษณะเห็นแบบนี้เนาะ
ครับผม แมนครับผม ลองเบิ้งอ่ะท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวเราก็ต้องดูเลขธูปแล้วก็ค่อยกลับเนาะ
ดูเลขธูป ต้องครับ
นะครับผม
เอาเลขธูปโมเมนต์ ก็จะเบิดไม่เบิดได้มาเพียงน้อยๆ
ไกลไปอ่ะ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันดีกว่านะครับแล้วก็ ชมบรรยากาศเล็กน้อย
ครับ
เอ่อที่โอ้ส่วนใหญ่กุมารหลายเลยท่านผู้ชมอยู่นี่เดี๋ยวจะขอถ่ายมันไม่ใช่กุมารเลยนะครับผมเนาะไปโอเค
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
ไปดูเลขธูปกันดีกว่านะครับ เอานะครับเดี๋ยวมาดูเลขธูปกันนะครับผมนะ เลขธูปนะครับ สองห้าหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคครับ
ท่านผู้ชมเลขธูปสอง
นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ คือมีแต่กุมารนะครับผมท่านผู้ชมนะกุมารเยอะมากๆนะครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมทางช่องก็เสนอแนวทางให้ท่านผู้ชม ครับครับ ก็เขียนเป็น งามเลย จบเลย
เอาละครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ที่นี่ก็คือวัดกู้นะครับผมนะหรือว่าพระนางเรือล่มนะครับผมนะก็มาถ่ายทำให้แล้วนะครับผมนะครับกับที่พระนางเรือล่มสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทานะครับผมนะหรือพระนางเรือล่มนี่แหละนะครับผมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินบ่าวเกียรติก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชม ทางช่องมา
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้า
ก็ได้ขอโชคลาภ
นะครับ สำหรับวันนี้
พระนางเดิน
สวัสดีครับผม โชคดีครับ
นางเจ้า
เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ
โชคลาภนะครับท่านผู้ชม